ThodRaHat ความสำเร็จวันนี้ แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์พร้อมคุณพงศ์พสุ อุณาพรหมจะมาบอกเล่าเทคนิคการสร้างทีมงาน การบริหารเครือข่ายธุรกิจ Giffarine ให้ประสบความสำเร็จ นักธุรกิจท่านใดอยากสร้างเครือข่ายให้เติบโตอย่างยั่งยืน ต้องตั้งใจฟังแล้วค่ะ
ปัญหาระดับชาติก็คือว่าเรามักจะมีแรงบันดาลใจกันสั้นๆ
ชาติเลย อืม
นะคะ อยากทำมีไฟ สามวันลืมหมอก็อยากจะเติมว่าหนึ่งเนี่ยให้เน้นรายละเอียดของสินค้าและอย่ากลัวคำว่าขาย อย่ากลัวคำว่าบริการนะคะ โลกนี้เป็นโลกของคนที่รู้จักคำว่าขายและการบริการทั้งสิ้น เขาจำเป็นต้องมีความรักในตัวสินค้ามากเหมือนกับที่เขามีความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่จะเป็นนักธุรกิจ
อืม
คนจะเป็นผู้นำเนี่ยมันต้องมีบุคลิกที่ดูสบายๆนะคะ แต่ว่าดูดูเข้มแข็งดูภูมิฐาน และที่สำคัญเนี่ยต้องดูอบอุ่น
ครับ
สุขุมใจเย็น
เงื่อนไขในชีวิตของแต่ละคนต่างกันอ่า
ไม่เหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็คือการบริหารในเชิงของไลฟ์สไตล์แล้วนะครับ อันดับเดียวกันเนี่ยครับ บริหารความคาดหวังด้วยนะครับคุณหมอ คือเวลาเรามีทีมงานปั๊บ เราจะเป็นนักธุรกิจเนี่ย เขาก็จะมีความคาดหวัง อย่างตอนนี้เขาคาดหวังจะไปเที่ยวอังกฤษกับกิฟฟารีนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ความคาดหวังนี้กลายเป็นว่าเราก็ต้องเอามาออกแบบว่าจะทำยังไงให้ downline ที่อยู่กับเราเนี่ย เขาคาดหวังว่าเขาจะไปอังกฤษเนี่ย เขาจะต้องทำอะไรบ้าง